กด N ไปนะผม เดี๋ยวกด N ไหมโอเคผม แล้วก็จะได้ เลเวลสองแล้วก็ รถ e-pop หนึ่งนี้ผมกดการกด N ไปผมก็จะมีหลอดขึ้นอย่างนี้ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเย็น จี ที เอ San Online กับทุกคนกันเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมช่อง พี เอ็น เอ็กซ์ นะทุกคน วันนี้ก็อยู่ใน จี ที เอ San Online Serve World War ทู City นะผมก็ชื่อเซิร์ฟก็จะอยู่หน้าเซิร์ฟแบบนี้นะผม ก็ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ผมก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้ผมซึ่งจะเป็นจุดเกิดเด็กใหม่ครับผมก็ นี่ผม จุดเกิดจะประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวเราไปดูของในตัวผมว่ามีอะไรบ้างผม การกด H นะผมแล้วก็กดที่ Inventory นะผม กดที่กดของทั่วไปก็จะมีมือถือหนึ่งเครื่องมาให้เราแล้วนะผม ซึ่ง skin ที่เราใส่อยู่เป็น skin ที่ อ่าลงไว้เรียบร้อยแล้วผมก็แล้วแต่จะลง mod อะไรครับผมก็จะเป็น skin เด็กใหม่แบบนี้นะครับผม ก็อย่างแรกครับผมว่า มาเกิดตรงนี้นะผมก็ให้เดินมาตรงนี้นะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมก็จะมีของขวัญเด็กใหม่ให้เรารับนะผมก็ทำการ กด N ไปนะผม เดี๋ยวกด N ใหม่โอเคผม เราก็จะได้ เลเวลสองแล้วก็ รถ e-pop หนึ่งคันนะผมถาวรนะผม ซึ่งเป็นรถไว้ทำงานนะผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเช็คราคาสินค้านะผม ของในตลาดก็ผมว่าราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับผมก็ตามนี้นะผมของ ก็สามารถมาเช็คได้ผมว่าจะรีทุกๆชั่วโมงนะผมสำหรับราคานะผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจัดอันดับเพื่อนใหม่นะผม ก็ จะมีอันดับเงินเขียวก็เงินในธนาคารนะผมก็ตามนี้นะผม สามารถมาเช็คดูกันได้ผมสำหรับคลิปกระเด็นใหม่ตรงนี้ก็จะเป็น guideline แล้วเกี่ยวกับคำแนะนำสำหรับเพื่อนใหม่นะผมก็มาอ่านกันได้นะผมก็การกด N ไปนะผมก็จะมี บอกทุกอย่างผมสำหรับ เกี่ยวกับอ่า ผู้เล่นใหม่นะผมที่ยังไม่รู้นะผมสำหรับเซตนี้ก็จะบอก ตรงนี้ผมก็สามารถมากด N เพื่ออ่านคำแนะนำได้ผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะทุกคน ก็ เดินลงมาด้านล่างตรงนี้ผมตรงเป็นน้ำพุตรงนี้นะผมก็จะมี กาลาดเรียกรถนะผมก็เราสามารถเรียกรถที่เราได้เมื่อกี้นะผมก็จะเป็น e-pop นั่นเองครับผม นี่ผม โอเคผมผมไปหนึ่ง นี่ผมก็จะมี e-pop มาอย่างนี้ครับผมก็ทำการขึ้นไปเลยนะผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันดีกว่าครับผมซึ่งงานที่ผมแนะนำ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะเป็นงานเก็บหอยอีกเช่นเคยนะผมซึ่งเป็นงานที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่แล้วผมก็ จุดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมซึ่งอยู่ไม่ไกลกับจุดเกิดเด็กใหม่ด้วยนะผมสามารถไปทำกันได้โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บหอยกันดีกว่านะผมโอเคไปกัน โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงจุดเก็บหอยแล้วครับผมก็ อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเด็กใหม่ผมสามารถเบิร์ดอีป๊อปมาขับกันได้ครับผมซึ่งเป็นรถที่แจกใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่อยู่แล้วนะผมเป็นของขวัญเด็กใหม่นะผมก็ให้ได้มาตรงนี้ครับผมกดการกด N นะผมก็จะมีหลอดขึ้นอย่างนี้ครับผมเวลาเก็บนะผมก็จะมีหลอดเปอร์เซ็นต์ขึ้นอย่างนี้ต้องร้อยครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมรอสักครู่นะคนรอมันเต็มก่อนผมเมื่อเต็มแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับผมคุณได้รับหอยนะผมหนึ่งหอยนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บสักห้าแล้วกันนะผมผมเก็บเรื่อยๆนะผมโอเคแล้วผมเดี๋ยวลองดูในกระเป๋าอีกผมว่ามีอะไรบ้างผมจะดูก่อนแป๊บนึงก่อนก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเก็บ skin นะผมก็สามารถซื้อแล้วเก็บ skin ไว้ได้เลยครับผมก็เวลาซื้อก็สามารถมา save ตรงนี้ได้ผมเวลาเราจะเปลี่ยน skin ก็กดเปลี่ยน skin ในกระเป๋าได้ผมคือไม่ต้องซื้อ skin ใหม่นะทุกคนก็จะเก็บ skin ไว้ในกระเป๋านะผมเดี๋ยวรอให้เก็บแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมเช็คก่อนว่าได้กี่หอยละโอเคได้ไปสี่หอยแล้วเดี๋ยวเรามันเต็มผมเดี๋ยวเราจะไปขายกันดีกว่านะทุกคนโอเคผมเกือบเกือบหอยครบห้าแล้วผมเดี๋ยวเราจะการนำหอยไปขายกันดีกว่าผมซึ่งตลาดเซิร์ฟเวอร์ก็ทำการกดกดที่ จี พี เอส แล้วก็สถานที่เราไปครับผมก็จุดก็อยู่ตรงนี้ผมซึ่งอยู่ข้างๆโรงพยาบาลนั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราการขับอีป๊อปไปเหมือนเดิมครับผมโอเคแล้วผมหม้อไมค์รถก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับเซิร์ฟนี้ผมซึ่งทำออกมาได้ดีมากเลยผมไมค์รถจ้าบดีทุกคน <laughs> ผมชอบนะมันดูเป็นระเบียบด้วยนะผมสวยมากผมสำหรับไมค์รถนั่นเองโอเคนะผมตอนนี้ก็ถึงตลาดเรียบร้อยนะผมก็ทำการลงรถไปเลยนะผมแล้วก็เดินเข้าตลาดไปเลยนะผมแล้วก็เดินไปหาร้านขายหอยนะผมเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนี่ร้านขายปลาขายเนื้อวัวก็จะมีจุดขายจุดขายตรงนี้ผมก็ขอยขายเจอแล้วเจอแล้วโอเคผมก็ไข่ก็จะอยู่ตรงนี้นะผมต้องการกดเอ็นนะผมตรงกดเอ็นไปเลยผมก็ห้าสิบเจ็ดบาทเองครับผมก็ได้มาสองร้อยแปดสิบห้าบาทผมจากการขายหอยห้าบาทเท่านั้นเองครับผมก็เป็น เงินที่ได้ค่อนข้าง เยอะอยู่ผมสำหรับเงินนะผมกับการขายหอยนะผมก็ได้เยอะเงินก็พอสมควรนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวต่อไปกันดีกว่าครับผมไปกันทุกคน โอเคแล้วผมก็สำหรับระบบต่อไปก็จะเป็นระบบ donate นะครับผมก็ทำการกดเฮไปนะผมแล้วก็ทำการกดที่ donate ครับผม นี่ผมก็ระบบ donate ก็จะมีของประมาณนี้ครับผมก็จะมีกล่องสุ่มเงินรถ donate นะผมก็ มีของ donate ประมาณนี้ผมชุดแฟชั่นเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนดีกว่าก็มีอะไรบ้างก็จะมี ชุดแฟชั่นหลายชุดนะผมต้องมีตั้งแต่ชุดทหารรับจ้างชุดปีกไฟชุดดีเจครับผมก็ราคาหนึ่งร้อยคอนนะผมแล้วก็ ประมาณนี้ผมก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะผม ชุดโชกุนนี้ผมไม่รู้จักว่าชุดอะไรนะผม โหมีหลายอันมากนะผมสำหรับชุดผมมีหลายชุดบ้างให้เราซื้อนะผม โอเคผมก็ต่อไปก็จะเป็นระอ่ารถ donate นะผมก็สับ กดไปดูครับผมก็มี donate ก็จะประมาณนี้ผม ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยคอนจนถึงประมาณเท่าไหร่ สี่ร้อยคอนนะผมสำหรับรถนะผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะผม ก็รถจะประมาณนี้ครับผมสำหรับรถตัวนี้นะผมแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี นะผมก็ทำการกดไปเลยนะผมก็จะมี วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง และ วี ไอ พี สาม นะผมก็ วี ไอ พี หนึ่ง ก็เริ่มจากหนึ่งร้อยห้าสิบคอนเท่านั้นเองก็สามารถมาเติมได้ผมสำหรับ วี ไอ พี นะผม โอเคแล้วผมก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ stat ค่าอะไรต่างๆผมสำหรับ อ่า stat สถานะตัวละครของเรานั่นเองก็สามารถกดดูได้ผมว่าเราเล่นกี่ชั่วโมงว่าเงินธนาคารว่า อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ผมสามารถดูตรงนี้ได้ผมก็จะมี บอกหมดทุกอย่างนะผม โอเคแล้วผมก็ระบบเซิร์ฟก็จะมีประมาณนี้ผมก็จะเป็นเซิร์ฟแนว roleplay ที่น่าเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะผมก็ สามารถลองมาเล่นกันได้นะผมก็ เดี๋ยวดูคนเล่นตอนนี้ผมก็มีเท่าไหร่ เคสองคนครับผมก็เนี่ยผม <laughs> ก็ ฝากมาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะผมสำหรับเซิร์ฟ Worldwar ทู City นะผมก็จะเป็นเซิร์ฟแนว roleplay ที่น่าเล่นนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมโอเคบ๊ายบายทุกคน